ให้หน่อยได้ไหมคะหืม อยู่นิ่งให้ได้ไหมอ่ะหืม แล้วจะถ่ายให้หนูยังไงอะเนี่ย หืม เป็นเด็กหูกลางมาก อยู่นิ่งๆให้ได้ไหมอ่ะ มันไม่นิ่งเลย แล้วหูกลางอะไรขนาดนั้น จะหูตกหรือหูกลางเนี่ยหนูอ่ะหืม เป็นอะไรกันเด็กๆ สนุกเหรอ ดูแม่หนูจ้อง แต่ละตัว มันมีอะไรข้างในนะ เราไม่เจ็บเท้าเหรอ น่ารักไปหมดเลย เฮ้ยคอปเปอร์ กัดแล้วไอเด็กขี้กัด นี่พี่ใหญ่ ตัวใหญ่สุดเลย เด็กมันวอนอะ เด็กมันอยากกินของมี ไอ้แบล เจน่าหนู นุ้ยขอ ไอ้พวกนี้ <laughs> เหมือนตัวหิวโหย แม่แม่หนูกินมั่งกินมั่งหาผมอยากกินมั่งอะแม่ อยากกินมั่งหนูอยากกินมั่งอะ เสียงอะไร เสียงเด็กๆกำลังซน ตอนกลางคืนไม่เปิดไฟนี่แหละ เจ้ากระต่ายเด็กๆกำลังซนเลย วิ่งหนีแล้ว นี่ตัวนี้มองอะไร น่ะ ทำท่าขอด้วยเมื่อกี้ พอมาถ่ายทีไรเลิกซนทุกทีเลย ของเล่นของหนูอันเนี้ย เดี๋ยวหนูจะได้ไปด้วยนะ สองตัวนั้นกินตลอด นี่ติดเล่นเหมือนแม่เลย กัดกัดแทะแทะ เด็กฟันมันขึ้นอ่ะนะ พ่อกับแม่เขารักกันมากเลย น่าหมั่นไส้